ป้าจีบอกว่าจะขุดหลุมให้ทุเรียนอยู่นะครับ เพราะมันออกตั้งแต่โคนเลย นี่ต้นแค่ปีเดียวนะครับท่านผู้ชมดู
ต้นนี้ก็ประมาณสัก2 ปีกว่าๆจ้ะ
2 ปีครับท่านผู้ชมดูครับ ที่อื่น2 ปีนี้เลยมือพิธีกรไปนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดชุมพรกับเกษตรขั้นเทพ วันนี้เราอยู่กับป้าจีนะครับ วันนี้ป้าจีก็ทำสวนทุเรียนนะครับ
จ้า
อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ปีนี้ปี 64 นะครับ เราไปดูซิว่า ป้าจีนะครับมีวิธีการดูแลทุเรียนยังไงต้นอายุแค่7กี่ปีครับ
7 ปี 7 ปี
7 ปี ต้นใหญ่
ตอนนี้ 4 ปี
ต้นนี้4 ปีนะครับ7กับ4เนี่ยครับถ้าเราไปดูที่ส่วนอื่นนะครับท่านผู้ชม ต้น เนี้ยจะต้องเป็นต้น7 ปีของที่อื่นต้นนี้จะต้องเป็นต้น10 ปีนะครับแต่ของป้าจีต้น4 ปีนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ต้นใหญ่มาก นะครับต้น4 ปีนะครับทางด้านนี้นะครับเนี่ยคือต้น4 ปีดูตั้งแต่ยอดลงมาโคนเลยครับ
ออกดอกแล้วด้วย
ออกดอกแล้วด้วยนะครับถ้าเป็นที่อื่นที่เราไปถ่ายนะครับต้นเนี้ยก็อยู่จะประมาณ อายุก็ประมาณ7 ปี แต่ที่นี่คือ4 ปีไอ้ต้น7 ปีอยู่ทางนี้นะครับอันนี้คือต้น7 ปีของป้าจีเขานะครับ การดูแลดีมากเลยครับท่านผู้ชมนะครับดูแลมาในแบบ สมบูรณ์ที่สุดนะครับถ้าเป็นที่อื่นก็จะประมาณต้นประมาณ10 ปีเนาะป้าจีเนาะ
จ้า
ลำต้นใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ครับผมอยากให้ป้าจีพาชมสวนเลยครับ ไปทางไหนไหนดีครับ
อ๋อได้ทางไหนก็ได้จ้า
ไปเลยครับป้าจีพาผมไปเลย
อ๋อฝั่งนี้ก็ได้
สวนป้าจีสะอาดมาก เหมือนปลูกหญ้าไว้เลยเนาะ
<laughs>
สวนสวยโอ้โหดูดีดูใบเลยครับ
ลุงเล็กเขาดูแลดีเนี่ย
เพราะว่าอยู่กับบ้านเนาะ
ดูต้นนี้เดียวต้นนี้โอ้โหสวยมากเลย
เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อน อันนี้ก็7 ปีเหมือนกัน
เหมือนกันจ้ะพร้อมกันหมด
พร้อมกันหมดนะครับท่านผู้ชม ที่นี่ส่วนมากที่เราถ่ายหลายๆเทปเนี่ยบ้านสวนพึ่ง
นี่แหละ จ้ะบ้านสวนผึ้ง
บ้านสวนพึ่งสังเกตนะครับท่านผู้ชม บ้านสวนพึ่งเนี่ยเขาจะเลือกต้นพันธุ์ที่ดีมากนะครับสังเกตกิ่งแขนงที่ออกเนี่ย กิ่งแขนงแบบออกรอบลำต้นนะครับถ้าไปที่อื่นบางทีออกไปเป็นกิ่งมั่งไม่มีกิ่งมั่งเนาะครับ ที่นี่ก็คือมืออาชีพเลยครับอำเภอหลังสวนนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องทุเรียนนะครับดูครับก็มีดอกมีผลแล้ว เดี๋ยวเราไป ห้องป้าจีมีเยอะมากนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่มีแค่นี้อันนี้ก็คือต้นที่เขาซ่อมนะครับ
ซ่อมจ้ะอันนี้ซ่อม
นี่ดูครับดูต้นซ่อมนะนี่ครับนี่กี่ปีครับ
อันต้นนี้ก็ประมาณสัก2 ปีกว่าๆจ้ะ
2 ปีครับท่านผู้ชมดูครับที่อื่น2 ปีนี้เลยมือพิธีกรไปนิดนึงนะครับนี่คือ2 ปีของ
เนี่ยดูต้นนี้มาปีที่แล้วเองเนี่ย
จังหวัดชุมพร โอ้โหปีที่แล้ว
จ้ะนั่นแหละชุดนี้ปีที่แล้วหมดเลยเนี่ยชุดเล็กนั่นน่ะ
ท่านผู้ชมดูครับปีที่แล้ว
ปีกว่า
เนี่ยครับต้นปีกว่าๆนะครับของจังหวัดชุมพรนะครับของป้าจี นะครับอำเภอหลังสวนนะครับนี่ต้นแค่ปีเดียวนะครับท่านผู้ชมดู แล้วก็เปรียบเทียบกับต้น7ปีนะครับการดูแล ต้น7ปียังกับต้น10ปีเลยนะครับ ไปเลยครับป้าจีครับไปต่อครับ
จ้าจ้ามาเลยจ้ะ
ทั้งซ้ายทั้งขวานี่คือออกดอกหมดทุกต้นนะครับ
ออกดอกหมดช่วงนี้ดอกเยอะ
ลักษณะต้นนี่ ออกเหมือนกันออกทุกกิ่งออกทุกแขนมีลูกเท่ากำปั้นมือ มีมะเขือพวง ที่นี่เขาเรียกมะเขือพวงปะครับ
มะเขือพวงเหมือนกันจ้ะ
ครับ นี่
นี่ต้นนี้ก็สวย
สวยทุกต้นเลยเนาะลำต้นนี่เรียกว่าโห ต้น7ปีเนี่ยต้นใหญ่มาก ดูนะครับท่านผู้ชมออกทั้งกิ่งล่างก็ออกนะครับกิ่งล่างกิ่งบนกิ่งแขนงออกหมดเลย ต้นบุญที่สุดที่กระถ่ายเทปมานะครับต้น7ปียังกับต้น10ปีเลยต้นใหญ่ ไปต่อเลยครับ
มาเลยค่ะ
นี่เครื่องไดหญ้า
<laughs>
หญ้านี่ไม่ให้ขึ้นเลยโอ้โห
พ่อบ้านกำลังตัดอยู่ <laughs>
โอ้ครับ ต้นมะพร้าวนี่ก็
นี่แหละนี่แหละ
สูงชะลูดมากเลย
มะพร้าวเนี่ยก็40-50 ปีแล้วเธอ
โอ้โห
เนี่ยดูที่ออกดิเนี่ย
ก็ครับต้น7ปีทั้งซ้ายทั้งขวาเลือกดูเอาครับท่านผู้ชม
สวยมากสวยมาก เนี่ยดูต้นนี้
เรียกว่า มันก็เหมือนกันทุกต้นเลยนะออกเนี่ยครับ ออกยันโคนกิ่งเลย
มันคนนะด้านหลังนู่นออกลำต้นเลยนู่นป้าจีไม่ยอมให้ลุงเล็กรูดอยู่ฮะไว้ลองดูเผื่อว่ามันจะติดหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวเราไปถ่าย นะครับดูนะครับท่านผู้ชม นี่เลย ดอกออกทุกกิ่งทุกยอดส่วนมากพิธีกรจะเป็นเจ้าของสวน นะครับเจ้าของสวนไม่ค่อยได้โชว์ต้นเลยนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ
<laughs>
ออกทุกแขนง โอ้โหนี่กิ่งนี้
อืมอืม
1 วา ยาวมากเลยกิ่ง ครับเนี่ยครับ2 วาเนี่ยออกหมดเลย7 ปีนะครับ ความรู้สึกป้าจีนะครับจากที่ เจอผลิตภัณฑ์เกษตรขั้นเทพเจอจากทางช่องทางไหนครับ
ก็ น้องชายแนะนำมาค่ะ
อ๋อ
น่ารักธนารักษ์กินนอกนะเขาแนะนำมาก็เลย
พี่รักแนะนำ
เอาลองมาใช้ดู ก็โอเคอยู่นะ
ครับใช้มากี่รอบกี่ครั้งหรือกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ใช้แล้ว ป้าจีเพิ่งจะใช้ไปแค่6 ชุดแต่เธอ
โอ้โห6 ชุดได้ขนาดนี้เลยนะ
ครับผม เพราะว่าเห็นน้องเขาแนะนำมาก็มาลองดูก็โอเคพอใช้ก็
ครับต้นทุนของป้าจีเนี่ยดีมากคือป้าจีเนี่ยเขาทำต้นมาดีนะครับท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมฉีดแค่6 ชุดแล้วได้ดอกแบบนี้ป้าจีดูแลดีมาก ทุกดูตั้งแต่พื้นดินเลยครับแล้วก็ดูลำต้น7 ปีของป้าจีนะครับไม่ได้เป็นแค่นี้นะครับไม่ได้มีแค่นี้ป้าจีไปต่อเลยครับ
<laughs> มาเลยค่ะ
นี่คือต้นทุนในการดูแล
เอาตอนนี้ก็ฝั่งนี้ก็ได้
นั่นไหนลูกใหญ่ๆนะป้าจีนะอัน
เนี่ยต้นนี้
นั่นรุ่นแรกนั้นกี่ปี เนี่ย
ชุดนี้
ใช่ครับ
เนี่ยพร้อมกันหมดเลยเธอทั้งแปลงนี้แหละพร้อมกันแต่ว่าเนี่ยมันมาออกลูกก่อน
พร้อมกันหมดเลย
เนี่ย
นี่ปีที่แล้วมันออกไหมครับ
ออกจ้ะ
ออกเนาะ นี่ครับปีที่แล้วหน้ามันขึ้นสวยแบบนี้ไหม
ไม่สวยลูกไม่สวย
อ๋อนี่ครับ
ปีที่แล้วลูกก็คดๆงอๆไปตามแต่ปีนี้รู้สึกว่าลูกจะทรงจะสวยอยู่
สวยตั้งแต่เล็กเลยเนาะ
จ้า
นี่เท่ากำปั้นมือ
ใช่
นี่
อุ้ยอุ้ยหนูระวังนะลูก
ทุเรียนร่วง นะครับก็เนี่ยครับท่านผู้ชมออก2รุ่นนะครับมีรุ่นมะเขือพวงกับรุ่นที่เป็นกำปั้นมือนะครับไปต่อเลย ไปทางไหนเลยทีนี้โอ้ทางนู้น
ไปฟังไหนอะ
ไม่รู้ครับแล้วแต่ป้าจีพาไปเลยเพราะส่วนใหญ่
<laughs> นี่แหละดูได้ทั้งสวนแหละ
ต้น7 ปีครับท่านผู้ชมอำเภอหลังสวน
7 ปีนี่แหละ7 ปี
นะครับที่หลังสวนนี้ก็คือการดูแลนะครับต้นนี้ดีมากนะครับ
นี่มาดูต้นข้างหน้านี้สวยมากเลย
ผมว่าสวยทุกต้นเลยนะ
<laughs> สวยทุกต้น
ใช่ดูดีครับ
อันนี้ก็มี2รุ่นเธอ อันนี้ก็มีต้นลูกเท่ากำปั้นแล้วก็ดอก เนี่ยมัน
ที่เราเดินผ่านนี้มีทุกต้นนะครับมีดอกทุกต้นนะครับถ้าใครอยู่ บริเวณ บ้านสวนผึ้งนะครับลอง แลกเปลี่ยนพูดคุยกับป้าจีได้ครับป้าจีอยู่ติดถนนเลย
นี่ต้นนี้ก็น่า
นี่ อ๋อต้นที่โชว์เลยครับนี่ อันนี้ส่วนก็ไปยันสุดนู้นนะครับใช่ไหมครับ
ของปาจีแค่นี้ลูก
อ๋อแค่นี้ใช่ไหมแค่ต้นมะพร้าว
จ้าจ้าของปาจีแค่นี้ไปด้านหลัง
อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชม ออกอย่างกระจับวางไว้เลย
<laughs>
อย่างกระจับวางดอกไว้เลยครับ
ออกต้องรูดทิ้งอ่ะปีนี้อ่ะ
ต้องรู้ทิ้งว่าปีที่แล้วเป็นยังไง
ปีที่แล้วออกไม่เยอะออกแค่10 กว่าต้นเธอ
ออกแค่10 กว่าต้นแต่ปีนี้แหละครับ
ครับผม ปีนี้ออกเกือบทุกต้น
ป้าจีมาห้าพุ่ม
ได้ค่ะ
ปีนี้มีทั้งหมดกี่ต้นครับที่
ของป้าจีก็60ต้น
60 ต้นตอนนี้ขึ้นดอกแล้วทั้งหมดกี่ต้นครับ
อุ้ยลูกแม่ ก็ ถ้าพูดถึงเกือบ 100% เนาะ
เกือบ 100% เลยเกือบทุ่กต้น
ใช เกือบทุกต้น
ครับก็จะออกลักษณะเดียวกันหมดจากท
ลักษณะเดียวกันหมด
ี่เราเดินนี่ขนาดแขนงกิ่งยังออกเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่ ปีนี้ต้องรูดทิ้งอ่ะ
ต้องสอบถามป้าจีเพิ่งใช้ครั้งแรกคราวนี้
ครับผม
จากปีที่ผ่านมาที่เราไม่ได้ใช้เกษตรขั้นเทพแต่ว่าป้าจีดูแลต้นดีมากนะครับชื่นชมเลยครับต้น7 ปีสมบูรณ์ที่สุดที่เราถ่ายเทปมามีส่วนเนี้ยครับที่ต้นที่เกินอายุจริงๆและต้นขนาดเนี้ยถ้าเป็นที่อื่นต้อง10 ปีขึ้น นะครับที่เราไปถ่ายมาถ้าป้าจีไปดูเทปของเรานะครับที่เราเดินทางทั่วประเทศอะ แต่ทีเนี้ยของป้าจี7 ปีสมบูรณ์เท่ากับ10 ปีเมื่อปีที่แล้วการดูแลของป้าจีได้ดอกได้ผลแบบนี้ไหม
ไม่ค่ะ ปีที่แล้วออก10กว่าต้น
ออก10 กว่าต้นจาก60
จ้ะแต่
ต้น
ปีที่นี้ออกปีนี้ออกเกือบ 100% เลย
อ๋อเกือบ 100%
ใช่
แล้วการให้ดอกครับไม่ว่าจะเป็นก้านดอกหรือสิ่งต่างๆที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลง
สมบูรณ์มากลูกสมบูรณ์มาก ออกช่อใหญ่แล้วก็ออกเยอะมาก
ครับก็คือเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะ
คือปีนี้พูดถึงว่ามันออกเยอะมากแล้วก็ออกช่อใหญ่
ครับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงให้ป้าจีเห็นชัดก็คือช่อใหญ่ขึ้น
ใช่ใช่ ครับผม
แล้วก็ออกดกขึ้น
ครับผม
นะครับ ความประทับใจจากป้าจีนะครับก็คือ1มันก้านยาวนะครับดอก
ใช่ ช่อดอกใหญ่
ช่อดอกใหญ่
ใช่
ออกดอกดก
ออกดอกดก
เพราะว่าป้าจีทำต้นสมบูรณ์อยู่แล้วอันนี้คือ
แล้วก็ไม่ค่อยจะเป็นโรคอะไรด้วย
ครับ มันอยู่ที่การดูแลด้วยป้าจีอยู่ติดกับสวนเลยนะครับบ้านอยู่ติดกับสวนเลยนะครับวันนี้อยากให้พี่น้องเกษตรกรที่กำลังติดตามชมรายการตรงนี้นะครับกำลังชั่งใจอยู่ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมมัน
ครับผมครับผม
จะดีอย่างที่เราโฆษณาไหมอยากให้ป้าจี บอกพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามชมรายการด้วยว่าสินค้าเราเป็นยังไงบ้างเราได้สัมผัสและในช่วงหนึ่ง
อ๋อ หลังจากที่ใช้มานะคะ หลังจากที่ใช้มานี่ก็คือดีขึ้นเยอะเลยจ้ะ จากที่ว่าปีที่แล้วป้าจีใช้ตัวอื่นนะคะ แล้วก็มาทดลองใช้ตัวนี้ ก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นเยอะ ป้าจีก็เลยต้องใช้ตัวนี้อยู่อะค่ะ
ใช้ง่ายไหมครับป้าจี
<chuckles> ใช้ง่ายลูกใช้ง่าย
นะครับใช้ง่ายนะครับไม่มีอันตรายต่อผู้ใช้ไม่มีอันตรายต่อ
ใช่ใช่ใช่
สิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับผม
ป้าจีเห็นสินค้าครั้งแรกที่ น้องชายมาแนะนำป้าจีมีความรู้สึกยังไงขวดมันเล็กนิดเดียวอะ
ตอนแรกก็รู้สึกเฉยๆอะลูก
ครับ
รู้สึกเฉยๆไม่อยากจะใช้อะเนาะก็แต่ก็เห็นน้องเขาใช้ก็คือเห็นผลก็เลย
อ๋อเรา
ทดลองใช้บ้าง
ถ้าเราไม่มีต้นให้ดูนี่เราก็คงยังไม่ใช้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะขวดมันเล็กก็นิดเดียวนะครับต้องถามความรู้สึกก่อนเพราะว่าป้าจีไม่ได้เห็นเราในรายการ
ใช่ใช่ อืม
เพราะว่าป้าจีเนี่ยได้
ใช่ใช่
มีน้องชายมาแนะนำแต่ถ้าคนที่เห็นในรายการเนี่ยเขาจะเห็นดอกเห็นต้นส่วนนู้นส่วนนี้แต่ป้าจีไม่เคยได้เห็นนะครับก็เลยถามความรู้สึกว่าพอเห็นผลิตภัณฑ์ของเราแล้วมีความรู้สึกครั้งแรกเป็นยังไงก็คือว่า
ใช่
ยังไม่ได้เชื่อมั่นแต่พอเข้าในส่วนของน้องพอเห็นต้นของเขาเนี่ยจากต้นของเขาแย่เนาะ
ใช่ใช่ใช่เพราะของน้องเขาโทรมมาก
แย่มากเลยต้น ครับแล้วก็กลับมาดีแล้วก็ให้ผลผลิตเต็มที่จากที่เราไปถ่ายมาก็คือส่วนของพี่รักนะครับ
อืม ครับผม
จังหวัดชุมพรอำเภอหลังสวนนะครับอันนั้นก็แย่สุดๆแต่มาดูของป้าจีเนี่ยคือต้นไม่มีปัญหาต้นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ต้นใหญ่ดีแล้วก็พอมาใช้เกษตรขั้นเทพมันก็ยิ่งทวีคูณความดีขึ้นไปก็คือออกผลผลิตอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
อืม
อันนี้ต้น7 ปีของป้าจีนะครับใช้ง่ายก็คือรดน้ำปกติแล้วก็ฉีดต่อเนื่องเนาะป้าจีเนาะ
ครับผมครับผม
ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยไม่มีอะไรซับซ้อน ทำได้ทุกคนทุกท่านขอบคุณป้าจีมากครับที่ให้เข้ามาในสวนมาชมสวนสวยๆงามๆยานี่โหแบบเรียกว่าเหมือนปลูกไว้เลย
ครับผมครับผม
นะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาตรงนี้ก็ลองแวะพูดคุยกับป้าจีดูนะครับ
ครับผม ครับ
ความรู้ก็แบ่งปันกันนะครับที่นี่ชาวสวนน่ารักมากแบ่งปันกันแนะนำกันนะครับขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้เกษตรขั้นเทพหมดเวลาลงแล้วเทปหน้าจะไปที่ไหนจังหวัดอะไรติดตามรับชมกันไปนะครับวันนี้เกษตรขั้นเทพสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีค่ะ